ทักทายตอนเช้าเช้าจ้า วันนี้เราจะพามาย้อมไหมค่ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นสีเหลืองเบอร์8เนาะค่ะ นี่หน้าตาสีเหลืองเบอร์8เนาะ เพิ่นทำตำแหน่งไว้แล้ว อันนี้เพิ่นจะเอาเหลืองค่ะ นี่ค่ะเราจะเอาเหลืองกัน เราก็สิเอามาต้มจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง เราสิต้มประมาณ30 นาทีค่ะ ถึงจะได้เอาออกเพื่อจะให้สีมันกินเนาะ ยายไม่เอาไอเนี่ยลงเหรอยายทำไมมันฟูขึ้นอ่ะ เนี่ยไอเนี่ยมันฟูขึ้นมันจะกินไหม
ถ้าเราใส่นี่มัน
นะ
จะได้หรอก
มันนี่เป็นหนาวหนาวเย็นเย็น
ไม่ใช่ทำอะไรกินข้าวอย่างนี้
มันฟูขึ้น
ใส่ยาเยอะเนี่ย
สองห่อ
เราซื้อมาเมื่อกี้เลยปกติเราใส่ห่อเดียวเอง
จ้ะ จ้ะเฮาก็สิมัดตำแหน่งไว้เนี่ยค่ะ เป็นตำแหน่งเพิ่นนี่ ตำแหน่งที่เราทำเครื่องหมายไว้หอนมือหอนมือนี่จ้ะ หอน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 
มัดไว้เป็นมัดสีขาว
นะคะเราจะมัดตำแหน่งไว้เสร็จปุ๊บอันนี้คือเขาจะเอาสีเหลือง อันนี้เพิ่นเอิ้นสีเหลือง
ต้นมัดไว้มัดสีขาว มัดสีขาวเสร็จย้อมสีเหลือง
นะคะ เราจะล้อมสีเหลืองกัน เสร็จแล้วเราจะไปเอาม่วงชมพูลงอีกรอบนึงถ้ายอมแล้วตอนนี้เขาจะเอาไปมัดก้อนค่ะพี่น้องเขาสิ มัดแล้วเขาก็สิมาล่าง แล้ว เขาสิมัดแล้วเขาก็สิล้างแล้วเขาก็จังสิไปลงสีอีกเทื่อนึงเขาสิมาเอายาล้างมาล้างล้างฟอกออกก็สิเป็น อันเนี้ยแล้วเขาก็สิจังได้มัดอีกสีหนึ่ง
ทำอะไรกินข้าวเนาะ
อันนี้เขาจะต้มสีละ30 นาทีพี่น้องเพื่อให้สีมันกินเนาะค่ะ ถ้าสีกินบ่เสมอก็สิบ่งาม จูไฟกันพี่น้อง
หนูทำอะไร กินอะไร
เราก็สิต้มไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ก็จะยกขึ้นยกลงเป็นบางจังหวะ เพื่อให้มันเข้ากันเนาะ ซั้นบ่ลงเราก็สิใส่ขวด สิมีขวด เอาทุ่งๆลง เพื่อให้เส้นไหมมันกลืนเสมอกันเนาะค่ะ สีมันจะได้กลมกลืนกัน สีจะได้เสมอกัน จะได้บ่ด่างเนาะค่ะ มันจะเป็นแบบบ่ด่าง คันเราบ่คอยเฝ้า บ่คอยดู สีจะเป็นด่างๆ มันจะต้องดู โอ้ย ควันแสบตา มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดแกงเลยนี่พี่น้อง มื้อนี้พามาย้อมไหมเด้อค่ะ มื้อนี้ย้อมไหมเนาะค่ะ ก่อนที่เฮาสิทำการมัด ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้า คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ ว่าสิเอาสีใดลงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ